อ พอยังครับ สวัสดีครับ ปี้น้องอาวอาทุกท่าน มาแล้วครับกับช่องสุพจน์ 3P Channel ครับผม วันนี้นำเสนอเลยนี่ แหนม แหนม นี่ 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 ผ่อเลย แหนมหมกไข่ครับ แหนมหมกไข่ แหนมหมกใบตอง เออ แหนมหมกใบตอง บ่ใจ้แหนมหมกไข่ แหนมหมกใบตองใส่ไข่ แล้วมีจิ๊น จิ๊นเปื่อย จิ๊นเปื่อย เฮ้ย จิ๊นงัวเปื่อย พริกเหียหน่อย ไป ไป เจ้า เจ้าจะอี้ ขอกำ ขอกำแหนมนี่ มา เอาแบบใหญ่ๆ อื้อหือ เอาอี้ได้บ่ครับ มา ปรึ๊ด ขออภัยเลยครับ แมงนักหน่อย กิ๋นนอกบ้าน กิ๋นแหนมนี่กิ๋นนอกบ้านบ่ค่อยได้ครับ แมงนัก <laughs> อื้อหือ ไข่แดงยั่วๆ แล้วครับ อื้อหือ จิ๊นเปื่อย จิ๊นเปื่อย นี่เป๋นจ้ำน้ำหมกนะ อื้อหือ แบบ อื้อหือ ว้า กรอบมากขนาด นะครับ เจ้า เจ้าอี้ หมกแหนมใบตองแห้ง ไข่เยิ้มๆ เหมาะ นี่ต้นหอมหน่อยครับ ต้นหอมเมียงๆ ปลูกเอง กิ๋นได้เนื้อหาเลยนะครับ หอม กลิ่นมากนะ ของแต๊ ของแต๊ นี่ก่อน แหนมก่อนเด้อ เหมาะแต๊ครับ ดูแล้ว ไข่เยิ้มๆ ครับ มา อื้อหือ ไข่เยิ้มๆ แบบแล้ว ไข่แดงครับ เหมาะเต๊ๆ ลู โอ้โห เหมาะครับ เสียดายได้มาหน่อยมาหน่อย ส่วนนี้บ่ได้เหลือนะ เดี๋ยวเมนูต่อไปครับ เดี๋ยวมาติดตามกันว่าจะเป็นหยัง เมนูต่อไปเลยนี่ จิ๊นเปื่อยเน้นๆ ครับ แล้วก็อีก วันนี้เต้าอี้ก่อนเนาะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ฝากกดไลก์ กดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่องสุพจน์ 3p Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปเนาะ ก็คือขอมีหยังผิดพลาดไปขออภัยเด้อ มีหยังกะติกะเตือนกันได้ครับ แล้ววันนี้ก็เต้าอี้ก่อนนะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ มาผ่อว่าผมจะเยียะเมนูต่อครับ ที่เหลือนี่นะ มาเลยครับ นี่เต้าอี้ก่อน สวัสดีครับ